โศกนาฏกรรมร.8 นาทีวิปโยคหลังเสียงปืนหนึ่งนัด ตอนที่ 2 โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2489 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 7 ปีจอ เสียงร่ำไห้ดังระงมทั่วทั้งพระราชอาณาจักร เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เสด็จสวรรคต ไม่น่าเลย ยังหนุ่มแน่น ไม่น่าเลย แต่ก็สวรรคตไปแล้ว เป็นเสียงคร่ำครวญของพระสกนิกรชาวไทย หลังจากที่ทราบข่าวการสวรรคต ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า มัจจุราชจะพรากชีวิตของพระองค์ไปอย่างง่ายดายเช่นนี้ บรรทมอยู่ถึงบนพระที่นั่ง ในพระบรมมหาราชวัง แวดล้อมไปด้วยราชบริพาร มีทหารยืนเฝ้าเวรยามอยู่ทุกประตูของพระบรมมหาราชวัง ในคืนวันที่ 8 มิถุนายน 2489 ก่อนเกิดเหตุ ในหลวงรัชกาลที่ 8 ซึ่งทรงประชวรเกี่ยวกับพระนาภีหรือท้อง มาตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน ทรงมีไข้เล็กน้อย หลังจากได้รับการถวายพระโอสถหรือยาเรียบร้อยแล้ว ทรงเข้าห้องบรรทมตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา วันรุ่งขึ้น เวลาประมาณ 9 นาฬิกา ช่วงเช้าของวันที่ 9 มิถุนายน 2489 สมเด็จพระราชอนุชาในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปที่เฉลียง หน้าห้องพระภูษาในหลวงรัชกาลที่ 8 หรือห้องแต่งพระองค์ และรับสั่งถามนายชิดสิงหเสนี กับนายบุตรปัทมสริน ซึ่งเป็นมหาดเล็กที่นั่งอยู่ตรงเฉลียงหน้าห้องว่าในหลวงมีพระอาการอย่างไร ทรงได้รับคำตอบว่า ทรงสบายดีขึ้น เสด็จเข้าห้องสวงแล้ว จากนั้นสมเด็จพระราชอนุชาก็เสด็จกลับยังห้องพระบรรทมของพระองค์ ต่อจากนั้นอีกไม่กี่นาทีต่อมาเกือบ 9:30 น.มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ภายในห้องพระบรรทม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 พอสิ้นเสียงปืนราว2 นาที นายชิดสิงหเสนีจึงเดินเข้าไปในห้องพระบรรทม และมองเข้าไปในพระวิสูตรหรือมุ้ง เห็นในหลวงรัชกาลที่ 8 บรรทมหลับเป็นปกติ มีพระโลหิตเปื้อนพระศอหรือคอ และพระอังสาซ้ายหรือไหล่ นายชิดสิงหเสนีเห็นภาพแล้วตกใจ วิ่งออกจากห้องพระบรรทมทันที นายบุตรปัทมสรินนั่งอยู่ที่เดิม นายบุตรถามนายชิด แต่นายชิดไม่ตอบ วิ่งเลยไป ผ่านห้องพระภูษาไปทางเฉลียงหลัง เลี้ยวห้องโถงบันไดเล็กไปยังห้องสมเด็จพระบรมราชชนนี นายชิดได้กราบทูลสมเด็จพระราชชนนีว่าในหลวงยิงพระองค์ โดยก่อนที่นายชิดสิงหเสนีจะวิ่งมาถึงห้องบรรทม สมเด็จพระราชชนนีนั้น นางสาวจรูญตลพัฒน์ซึ่งเป็นข้าหลวงสมเด็จพระราชชนนี กำลังเก็บพระที่สมเด็จพระราชชนนีก็ได้ยินเสียงปืนเช่นกันจึงเดินออกจากห้องบรรทมสมเด็จพระราชชนนีจังหวะเดียวกับที่นายชิดวิ่งผ่านเลยไปและได้ยินคำที่นายชิดทูลสมเด็จพระราชชนนีเมื่อสมเด็จพระราชชนนีได้ทรงฟังนายชิดสิงหเสนีกราบทูลก็ตกพระทัย ร้องขึ้นและทรงวิ่งไปตามเฉลียงหน้าตรงไปยังห้องพระบรรทมของในหลวงรัชกาลที่8นางสาวเนื่องจิตตดุลซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8และสมเด็จพระอนุชากำลังทำงานอยู่ในห้องพระบรรทมสมเด็จพระอนุชาเมื่อได้ยินเสียงปืน ได้เดินออกจากห้องพระบรรทมของสมเด็จพระอนุชาไปตามเฉลียงหลัง จนถึงห้องพระภูษาและได้ยินเสียงคนวิ่งทางเฉลียงหน้าไปยังห้องบรรทมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระอนุชาในหลวงรัชกาลที่9ประทับอยู่ในห้องเครื่องเล่นทอดพระเนตรเห็นคนวิ่งผ่านไปทางเฉลียงหน้าทรงได้ยินเสียงสมเด็จพระราชชนนีวิ่งไปพร้อมกับทรงพระกันแสงจึงเสด็จออกไปทางเฉลียงหน้าทรงพบกับนางสาวจรูนตลพัฒน์และนางสาวจรูนได้กราบทูลให้ทรงทราบตามคำของนายชิดสิงหเสนีสมเด็จพระอนุชาจึงเสด็จไปยังห้องพระบรรทมของในหลวงรัชกาลที่8โดยมีนางสาวจรูนตามไปด้วยสมเด็จพระราชชนนีเสด็จถึงห้องพระบรรทมก่อนนายชิดสิงหเสนีได้แหวกพระวิสูตรให้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8บรรทมหงายอยู่บนพระยี่ผู้คือที่นอน ในท่าบรรทมหลับธรรมดาพระกรหรือแขนทั้งสองข้างเหยียดสมเด็จพระราชชนนีรับสั่งถามนายชิดสิงหเสนีว่าในหลวงร้องหรือเปล่านายชิดตอบว่าร้องไม่ออกและพอคล้อยหลังจากนั้นพระพี่เลี้ยงเนื่องจิตตดุลได้เข้ามาในห้องพระบรรทมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เห็นสมเด็จพระราชชนนีประทับอยู่บนปลายพระแท่นหรือเตียงโถมพระองค์ลงกอดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8พระพี่เลี้ยงเนื่องจิตตดุลเดินไปที่พระแท่นบรรทมเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8บรรทมหงายอยู่บนพระยี่ผู้เหนือพระแท่นพระเศียรหนุนพระเขนยหรือหมอนเอียงไปทางขวาเล็กน้อยมีผ้าคลุมพระองค์จากพระบาทหรือเท้าถึงพระอุระหรืออกพระกรทั้งสองข้างเหยียดไปอย่างธรรมดาทับบนผ้าคลุมพระหัตถ์ไม่งอพระพักตร์มีพระโลหิตไหลเปื้อนเปรอะพระเนตรทั้งสองข้างปิดสนิทเหมือนบรรทมหลับไม่ได้ทรงฉลองพระเนตรหรือแว่นตาพระพี่เลี้ยงเนื่องจึงจับชีพจรที่ข้อพระหัตถ์ข้างซ้ายรู้สึกชีพจรเต้นเพียงนิดๆพระวรกายยังคงอุ่นอยู่ จึงเอาผ้าคลุมพระองค์ซับที่พระนลาฏหรือหน้าผากซับตรงรอยกระสุนแล้วเอาผ้าผืนหนึ่งซับไว้เฉยๆสมเด็จพระอนุชาเสด็จตามเข้าไปแล้วทรงพยุงสมเด็จพระราชชนนีไปประทับบนพระเก้าอี้ที่ปลายพระแท่นบรรทมด้วยเกรงว่าจะเกะกะการปฐมพยาบาลนางสาวจรูนตลพัฒน์ข้าหลวงสมเด็จพระราชชนนีตามเสด็จสมเด็จพระอนุชาเข้ามายังห้องบรรทมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8นางสาวเนื่องตลพัฒน์เห็นปืนกระบอกหนึ่งวางอยู่บนผ้าคลุมบริเวณพระกโประซ้ายหรือข้อศอกใกล้ๆกับพระกรหันปากกระบอกไปทางปลายพระบาทหันด้ามปืนออกจากพระองค์ จึงใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือขวาจับกลางปืนไปวางไว้บนตู้เล็กทางพระแท่นเบื้องซ้ายสมเด็จพระราชชนนีรับสั่งให้นายชิดสิงหเสนีไปตามหลวงนิตเวชวิสิทธิ์พันโทนายแพทย์นิตเปาเวชอธิบดีกรมการแพทย์ก่อนจะเสด็จกลับไปยังห้องบรรทมของพระองค์ในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นนายบุตรปัทมสรินมหาดเล็กอีกคนหนึ่งที่คู่กับนายชิดสิงหเสนียืนอยู่ข้างตู้พระแสงปืนริมพระแท่นเบื้องซ้ายชิดกับหัวพระแท่นนายชิดสั่งให้นายบุตรเก็บพระแสงปืนนายบุตรจึงนำพระแสงปืนไปเก็บไว้ในลิ้นชักพระภูษาส่วนนายชิดยกตู้พระแสงปืนจะนำไปเก็บนาฬิกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ตกจึงก้มลงเก็บพบปลอกกระสุนปืนอยู่ที่พรมในพระวิสูตรข้างพระแท่นเบื้องซ้ายใกล้พระเศียรจึงเก็บปลอกกระสุนนาฬิกาใส่ไว้ในตู้แล้วยกตู้ไปเก็บไว้ในห้องแต่งพระองค์โปรดติดตามตอน3วันเสาร์สัปดาห์หน้ารุ่งเรืองปรีชากุล